สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะฮะคลิปนี้เป็นคลิปที่ออกแบบบ้าน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับ เป็นบ้านสไตล์ไทยๆที่มีกลิ่นอายของบ้านนอร์ดิกนิดๆนะครับโทนสีก็ออกไปทาง สีเข้มๆหน่อยนะครับเพราะเจ้าของบ้านนั้นเป็นผู้ชายทีนี้เราจะหลบเลี่ยงยังไงว่ามันโดนล็อกเรื่องทิศทางแดดและลมเอาไว้แล้วแล้วจำเป็นต้องวางตำแหน่งห้องยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันทีละข้อๆนะครับ อย่างที่เบรกเกริ่นไปนะครับว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านสไตล์แบบนอร์ดิกนะครับแล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็นไทยคือจะไม่นอร์ดิกจ๋านะครับแล้วก็มีที่จอดรถด้านหน้าบ้านมันต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับทีนี้เราก็เลยต้องแก้ปัญหาในหลายๆเรื่องไล่เรียงกันไปทีละเรื่องนะครับในเรื่องแรกก็คือ layout เนี่ยคือเข้าจากถนนแล้วก็ที่ดินเป็นที่ยาวเลยครับเป็น100 เมตรเลยนะครับก็เข้าไปทางด้านหลังบ้านหลังบ้านที่จะเป็นคลองหลอดเป็นคลองเล็กๆนะครับขุดเอาไว้เพื่อเป็นแนวเขตธรรมชาตินะครับพอเข้ามาตัวบ้านเนี่ยก็จอดรถได้เลยนะครับพอจอดรถเสร็จเราขึ้นบ้านตัวขึ้นบ้านเนี่ยพี่เอกทำระเบียงที่เป็นตัว L เอาไว้นะครับเพราะขึ้นบ้านไปปุ๊บเนี่ยก็จะเจอในส่วนของห้องรับแขกด้านซ้ายมือตัวห้องรับแขกกับห้องทานอาหารเนี่ยเป็นพื้นที่ต่อเนื่องกันนะครับยาว7เมตรเลย7เมตรคูณ4เมตร50ทำให้เป็นห้องที่มันโล่งที่สุดตรงนี้ก็จะเป็นนอร์ดิกตัวอีกตัวหนึ่งนะครับตรงบริเวณนี้นะครับมีส่วนที่เป็นส่วนรับรองเลยก็คือในส่วนที่เป็นห้องน้ำพื้นที่ซักล้างห้องครัวใหญ่สำหรับประกอบกิจกรรม ในการ support ในเรื่องของ การอยู่บริเวณนี้ทั้งวันไม่ว่าจะเป็นแขกมีอะไรเข้ามาก็อยู่ตรงห้องนี้ได้เลย พอถัดมาจากโซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องนอน2ห้องนะครับซึ่ง ถ้าใครต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงบริเวณห้องที่เป็นห้องโถงเนี่ยเราสามารถจะทำเป็นประตูกั้นห้องได้เลยนะครับ ไม่ให้คนภายนอกเข้านะครับพอเข้ามาทั้งโซนทั้งสองห้องนอนเนี่ยเราจะมีห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำตรงกลาง จะได้แชร์กันระหว่างห้องนอนทั้งสองห้องนะครับ ก็กลายเป็นห้องน้ำกลางไปนะครับ ห้องนอนด้านหนึ่งนะครับอยู่กลางบ้าน ห้องนอนด้านหนึ่งอยู่ริมบ้านนะครับ ส่วนที่เป็นห้องนอนกลางบ้านเนี่ยเนื่องเป็นห้องนอนที่ได้พื้นที่ด้านเปิดที่เป็นด้านเดียวนะครับ ก็ทำห้องน้ำให้ใหญ่หน่อย จะได้ดูว่าห้องเนี้ยมันไม่อึดอัด ในส่วนห้องที่เป็นห้องริมเนี่ยก็ได้พื้นที่ที่เป็นเปิดทั้งสองด้านคือด้านข้างกับด้านตรงหัวนอนนะครับ ก็ทำให้บ้านหลังนี้เนี่ยห้องนอนห้องนี้เนี่ยคือสามารถจะดูกว้างได้นะครับ โดยที่เราแค่เปิดหน้าต่างได้ทั้งสองด้าน ห้องนอนอาจจะไม่ใหญ่มากก็อยู่ที่ 4 เมตรคูณ3เมตร50นะครับ อันนี้คือโซนนิ่งข้างล่างนะครับ ตัวบ้านเนี่ยมีระเบียงนะครับ ถึงแม้ว่าจากหน้าไปทางทิศตะวันตก แต่ว่าการมีระเบียงทอดยาวแล้วก็มีชายคาระดับหนึ่งเนี่ย มันทำให้บ้านเนี่ยไม่โดนแดดจนเกินไป ไม่ทำให้ผนังโดนแดดจนเกินไป ก็ตัวบ้านด้านในไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ พอถัดมามุมนี้ซึ่งเป็นพื้นที่ในส่วนตัวบ้านและห้องนอนนะพี่เอกก็ขยับยกขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็ให้ห้องนอนพิเศษเนี่ยมันอยู่ชั้น2ซะ พอเป็นบันไดขึ้นมาปุ๊บห้องนอนตรงนี้เป็นห้องนอนที่ค่อนข้างจะพิเศษหน่อยนะครับ เพราะอยู่ริมด้วยมีห้องน้ำในตัว แล้วก็เราสามารถที่จะเปิดมุมมองไปทางหน้าบ้านนะครับ จะเทคมุมก็คือมีระเบียงด้านนอกได้นะครับ ใครที่มองเข้ามาทางบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ก็จะดูเด่นดูสง่านิดหนึ่งนะครับ หลังคาที่เป็นหลังคาจั่วเนี่ยมันหันทางใต้ทั้งสองด้านเนี่ยเราสามารถจะใส่ตัวโซลาร์เซลล์ได้ อันนี้เป็นแนวคิดของทางเจ้าของบ้านที่อยากจะใส่โซลาร์เซลล์ซึ่งแนวการวางบ้านเนี่ยทางด้านทิศใต้ที่มีหลังคาที่เป็นผืนใหญ่ๆเนี่ยสามารถจะวางแผงโซลาร์เซลล์ได้เลย อันนี้ก็คือแนวคิดนะครับทั้งหมดของการทำบ้านหลังนี้นะครับทีนี้มาดูในเรื่องของภาพรวมขององค์ประกอบด้านนอกตัวบ้าน แล้วก็ตัวโครงสร้างที่พี่เอกเอามาใช้โครงสร้างเนี่ยเราตกลงกับทางเจ้าของบ้านแล้วว่าเรายกประมาณสัก 80 ถึงเมตร 20เนาะแล้วก็ตัวโครงสร้างทั้งหมดก็ยังเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กอยู่นะครับ ตัวผนังต่างๆก็เป็นผนังก่ออิฐนะครับ จะเป็นก่ออิฐมวลเบาหรือก่ออิฐมอญก็ได้นะครับ เอาจริงอิฐมวลเบาก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์เพราะว่าทำได้รวดเร็วแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ หรือใครจะประหยัดงบลงอีกก็ใช้อิฐบล็อกก็ได้นะครับ ก็จะประหยัดลงไปอีกนะครับ mood and tone ที่พี่เอกให้ในคลิปนี้เนี่ยพี่เอกให้เป็นโทนสีเทาเข้มนะครับ ใครใช้สีล็อบก็ได้นะ ใช้สีล็อบเนี่ยข้อดีของเขาคือมันทนนะครับ การใช้สีล็อบเนี่ยมันทำให้เราไม่ต้องมาทาสีใหม่ เพราะว่าสีมันอาจจะมีการซีดการด่างแล้วก็ดูหมองนะครับ แต่ถ้าเกิดสีล็อบเนี่ยมันยังไงก็อย่างนั้นเลยนะ ก็อยู่ได้เป็น 10 ปีขึ้นไปนะครับทำให้บ้านนี้มันดูแบบเป็นโทนนี้ตลอดแล้วก็ไม่ต้องไปดูแลเยอะ แล้วตัวผิวเองมีการเคลือบมาอย่างดีนะครับ มันก็สามารถจะกันฝนแล้วก็มีอายุที่ยืนยาวหน่อยนะครับ แล้วก็บางแผงบางมุมเนี่ยพี่เอกเลือกใช้ตัวไม้เทียมเข้ามาทาสีธรรมชาติซะ ตัวสีย้อมไม้ที่เป็นไม้เทียมเนี่ยก็อาจจะเลือก หลายๆตัวหน่อยนะครับหลายๆสีเพื่อที่ว่าเวลาทาไปไม้แผ่นนี้ใช้สีโทนนี้ไม้อีกแผ่นหนึ่งก็ใช้โทนหนึ่งเพื่อทำให้บ้านเนี่ย มันใกล้เคียงกับไม้จริงมากสุดเพราะว่าสังเกตนิดนึงเวลาที่เรา ทาสีไม้จริงเนี่ยไม้แผงเดียวกันเนี่ยเราใช้สีย้อมไม้เวลาทาแบบแต่ละแผงเนี่ยปฏิกิริยาทางเคมีเนี่ยมันไม่เท่ากันทั้งอายุไม้ทั้ง ชนิดของไม้หรือไม้ชนิดเดียวกันแต่อายุคนละอายุหรือคนละต้นเนี่ยเวลาโดนน้ำยาย้อมไปเนี่ยมันทำให้สีเนี่ยไม่เท่ากันมันก็ทำให้มีความเป็นธรรมชาติพี่เอกก็ใช้ข้อคิดตรงนี้เนาะในการลอกเลียนแบบก็คือเอามาทาไม้เทียมก็เลือกเฉดในการย้อมไม้สีไม้เทียมเนี่ยคนละเฉดนิดหนึ่งเวลาทาก็พยายามสลับกันให้มันไม่ดูเป็น pattern มากเกินไปมันก็ทำให้ได้อารมณ์ที่เป็นแบบไม้กึ่งๆไม้จริงเหมือนกัน นะครับแล้วตัวประตูหน้าต่างนะครับก็ใช้เป็นอลูมิเนียมซะหลายๆคลิปพี่เอกแนะนำเป็นอลูมิเนียมเพราะอลูมิเนียมเป็นวัสดุที่หาง่ายและก็ถูกที่สุดนะครับก็เกือบจะใช้เกือบทุกคลิปจริงๆน้อยครั้งที่เป็นงานไม้งาน UPVC นะครับเพราะพวกนี้มีข้อด้อยบ้างมีการบำรุงรักษาถึงแม้ว่ามันจะทำให้บ้านเรามีคุณค่ามากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวหลังคาใช้เมทัลชีตนะครับเพราะว่าตัวนี้เราต้องการให้อารมณ์มันประมาณนี้เนาะแล้วก็ราคาไม่แรงจนเกินไปอันนี้คือภาพรวมของบ้านหลังนี้นะครับตัวนี้ใครมีคำถามก็ทิ้งคำถามไว้ข้างใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวพี่เอกจะเข้ามาตอบ นะครับแล้วก็ใครที่ชอบนะครับว่าอยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่งหรือมีเพื่อนที่ต้องการจะ หาบ้านสักหลังหนึ่งสไตล์นอร์ดิกหรือสไตล์ไหนก็ได้นะครับลองแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนคุณดูอาจจะเป็นคำตอบของเพื่อนคุณก็ได้นะครับวันนี้พี่เอกต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ